เออผู้บอกคือกินข้าวปมฮะมาหากินข้าว
ครับ ขอแรงชูพี่น้องกินก่อนครับ อืม
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับซ่อง
แจ็คสปายเดอร์ค่ะ
วันนี้พามากิน
คอหมูย่างค่ะ
ครับแจ่วซีฟู้ดนี่ครับ
นะคะกำลังตำสดๆร้อนๆนะคะพี่น้อง
เหมือนเดิมครับนี่ ขายไปเลยคือแจ่วซีฟู้ด
<laughs> แม่นะคะ
สมๆนี่แหละ ตำเองพอจะแล้วเมื่อกี้ครับ
คุณนะเยอะ
ครับอันนี้ก็พอจะย่างหั่นแล้วเมื่อกี้
แมนค่ะกำลังหอนๆเลยค่ะพี่น้องเราก็มีข้าวเหนียวตามมาน้ำค่ะ
มาตามนะครับที่นี่แหละครับพอเหนียว
แม่น
อ๋อ ลุยเลยครับ
ค่ะพี่น้องก็มากินข้าวน้ำกันนะคะมากินข้าวราดน้ำกัน
ขอแรงครับมื้อนี้โอ้ พอใจเวียกเรียวเวียกเรียวงานครับมื้อนี้
ทางนี้ก็เพิ่งเรียนเสร็จด้วยกันค่ะพี่น้อง
อืม ครับ
มาหากินข้าว
ขอแรงชูพี่น้องกินก่อนครับ อืม
อืม ใส่แม่ค่ะพี่น้อง
มันมันมันครับเด้งเส้นปากแตกเส้นปาก อืม ลืมซื้อผักพี่น้องเพราะให้อะไร มาสิซื้อผักมาเกี่ยมอยู่
แม่ค่ะแต่ว่าเปล่า
ว่าจะหมู เอาเป็นยังครับชิมนะ
กำลังหอนๆพี่น้อง อืม
อืม มาจากสิภาค
พังเลยเรื่อง เออผู้บอกคือกินข้าวปมฮะ เนาะ นี่ก็ขออนุญาตนะคะแซ่บแห้ง อืม ของหมักเป็นค่ะพี่น้อง มันๆเนี่ย เออ
บ่ได้หรอกครับญาติ
อืม นั่นอย่างเดียวค่ะอย่างเดียว
จัดเฉพาะเนื้อมาซ้ำๆเลยครับมื้อนี้
นะคะ
บ่ต้องมันหยังหลายครับ
มันเยิ้มๆค่ะพี่น้อง เฮ้ย อืม แซ่บหลายค่ะพี่น้องของมักเขาเจ้า อืม
บ่อยากสิพาก
บ่บ่อยากสิพากันยัดอีกแล้วค่ะ
อื้อหือพุ่นน่ะ
ฟินแฮงค่ะพี่น้องน้ำแบบเออนุ่มค่ะ นุ่มแล้วเราก็เนื้อ
เนื้อฉ่ำๆว่าติ
เนื้อซ้ำ ฟินแฮงค่ะพี่น้อง น้ำนุ่มๆเด้งฉ่ำๆ
โอ้สุดๆครับ ไม่ใช่ไม่ใช่สิภาคนี่นะครับ
แล้ว ขอบคุณพี่น้องเบิ้ง ยัดอย่างเดียวค่ะ เขาก็บรรยากาศหนาวนะคะพี่น้อง
อืม
ซ้ำแห้ง
อืมมันท้าครับเนี่ย
แสบแห้งไปจ้ะแสบแห้ง
อืม อืมจริงนะครับ อืม
นัวเลยค่ะพี่น้อง
เวลาสิภาค
มีหอดดูดนิ้วค่ะ สมาแสบแห้ง กลมกล่อมเลยค่ะพี่น้อง
อืม ความพริกไทยครับ
นั่นค่ะ หอมพริกไทยเครื่องแบบมาก่อแสบค่ะพี่น้อง เทิงหมักเครื่องอย่างเครื่องตำแก้วแซ่บทุกอย่างค่ะพี่น้อง บ่อะไรค่ะ <laughs> ยัดอย่างเดียว
ไม่สิภาคครับ
อืม
ครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ